สั้นโดนดักได้ทีนี้จะสวนของทางบีจีชนาธิปพลิกได้ทางขวาทำทางหาก็ดูว่าหลุดมาอย่างนี้ของทางเจริญศักดิ์วงกรแซงแล้วของทางบีจี
โอ้โห เจริญศักดิ์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยครับกลับมาหนนี้นี่ เรียกว่าไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ โอ้โหฟอร์มกำลัง peak เต็มที่ครับและ pre-season ดีนะครับ นี่ยิงแซงได้แบบเรียกว่าทบต้นทบดอกแล้วครับสุโขทัยจากนำกลายเป็นตามครับ นี้ของ บีจี ปทุมทำงานดูพลิกลูกนี้แล้ว คือ ไปหลงแบบ เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับคาวดิโอที่เปิดพื้นที่นะครับ ทำให้การพลิกมาของชนาธิป
ขึ้นซ้ายแล้วครับ ชินภัทรหักเข้าได้มาชนาธิปพลิกได้แทงช่องหาครับเมลวินชิปลูกนี้ชิปนิ่มๆ 1-0 ที่บีจีขึ้นนำเลยครับ
โอ้โหคราวนี้จบได้คมครับ เอวินลอเรนเซน แล้วบอลจ่ายแทง killer pass ของชนาธิปนี่ก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ โอ้ดูครับมีช่องให้ชนาธิปได้พลิกตรงพื้นที่ว่างระหว่างลายกองหลังกับกองกลางแบบนั้นครับแล้ว turn มาได้นี่ โอ้โหดูครับแทงคมครับแล้วเมลวินนี่ก็รู้กัน
ได้อยู่ชนาธิปเก็บได้ทะลุมาจับแล้วลาเนียวยิงเรียบร้อยครับมาคราวนี้1-0ครับโอ้โห หมดสิทธิ์ป้องกันครับยิงตรงนี้หักข้อต้องขาตายไปเลยครับจิรวัตร
บอล ที่เสียตรงกลางของขอนแก่นนะครับนี่พยายามจะคลองบอลแล้วโดนจิ้มไปเข้าทางชนาธิปครับดึงจังหวะแล้วไหลมาสวยเลยจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงหักข้อเลยครับ บอลลอดเท้าของ แนวรับอย่างเดียโก้แลนดิสแล้วก็ผ่าน เข้าประตูไปเลยครับ1-0ครับบีจีปทุมบุกมานำขอนแก่นครับ แล้วก็เป็นการยิงประตูในเกมเยือน
ช่องครับลูกนี้ไม่ได้ ครับเป็นบีจีสวนมา ติ้มมาครับจังหวะนี้ราเนียล ขึ้นมาแล้วข้างในมีธีรศิลป์มีชาทิพย์วิ่งทำช่องมาแล้วราเนียลไหลมาชาธิปแตะหลบมาชนาธิปผลักเข้ามาให้ธีรศิลป์ยิงลูกที่ 2-0 ครับโอ้ยสวยงามมากๆครับลูกนี้ครับของบีจี
ก็เป็น2แอสซิสต์ของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับคราวนี้เปลี่ยนคนจบสกอร์จากราเนียลครับเป็นทางด้านของธีรศิลป์แดงดาครับ แนวรับขอนแก่นนั้นลงกันมาช้าด้วยนะครับ แล้วดูจังหวะที่ธินกรไม่ทันได้ระวังชนาธิปสอดไปแล้วครับแล้วแตะหนีจิรวัตรได้หักกลับมาธีรศิลป์ตรงนั้นโล่งๆครับยิงไม่เหลือครับ บริเวณกรอบ6หลาตรงนั้นธีรศิลป์กดเข้าไปครับ บีจีหนีห่างเป็น2-0ครับจากธีรศิลป์แดงดา
นสุดะ เปิดมาให้ชนาธิป ไหลย้อนกลับมาลูกนี้มีโอกาสแล้วได้ยิงบอลฉลับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ 1-0 ไปแล้ว
ยิงหนีบล็อกมาได้ครับเฟรดดี้ อัลวาเรส ดูจังหวะพุ่งเข้ามาบล็อกตรงนี้แหละครับน่าจะมีฉลับนิดๆเหมือนกัน โอ้โหแล้วกลายเป็นดีนะครับให้กับ บีจี ปทุมไปเลย
จากขึ้นเกมของเจ้าถิ่นนะครับทะลุช่องมาอีกซานโยกแล้วสายตรงนี้ หายเลยครับ 1-0 ที่ บีจีดูขึ้นนำ
สุดสวยครับและเฉียบขาดครับโอ้โหโอกาสที่จะ ได้เล็งน้อยที่สุดแล้วนะครับ แต่งออกนอก
โนซึดะ ชนาธิป หาเหลี่ยมไหลมารานิวยิงลูกนี้เอาครับตีไข่แตกได้ครับตามมา1-2ครับโดยรานิวซานตาน่า
อู้นี่ให้หลังแค่นาทีเศษๆเท่านั้นเลยครับรานิวซันตาน่าดูครับชนาธิปดึงตัวประกบมา2คนแล้วไหลมาให้รานิวซันตาน่าแตะขวานิดนึงนะครับแล้วซัดด้วยซ้าย โอ้โหน้ำหนักนี่แรงพอที่จะผ่านมือกำพลพุ่งเสยตะข่ายเข้าไปเลยครับ
เจตภาเข้าในมาเลือกมาให้กับพาทิกกุปทัสสั้นโอ้โหเฉียบขาดมากครับ 1-0 ที่บีจีขึ้นนำ
โชว์ความคมเลยครับโอ้โหพาทริก ปูเป๊ะเลยครับ ทำประตูในไทยลีกได้2เกมติดครับพาทริก
บอกว่านี่ขนาดไม่ถนัดนะครับ
ใช่ครับ
ครับมา 4-5 คนชนาธิปลอดมีพื้นที่ด้วยมีพื้นที่ไหลทะลุช่องให้กับลานนิวชิปนิ่มๆลูกนี้แล้ว 1-0 ที่ทางบีจีขึ้นนำโอ้โห ขอแค่จังหวะเดียวจริงครับ
โอ้ใช่ครับจังหวะแรกครับ โอ้พอตัดในมาแล้ว ไม่ล้ำด้วยครับเพราะว่าตัวหลัง อย่างเชกินี่เองก็เลือกที่จะ วิ่งตามรานิวมานะครับ แล้ว ที่สำคัญนี่คือสัญชาตญาณครับโอ้โหในการ ดึงจังหวะให้ผู้